สวัสดีครับวันนี้เราจะมา
เฮ้ย
สอน สอนถ่ายรูปในคอมเลยครับ
อ่า
ทำยังไงเราจะร่วมกัน
นี่ครับเรากดตรงนี้นะครับนี่ครับให้ดูครับ
ห้าหก
นี่ครับ
เนี่ยห้าหก
กดเลยครับ
เยอะเยอะ
จากนั้นเลื่อนลงครับเลื่อนลงเฮ้ยเซลซูมที่คอมดิ
ซูมหน้าเน้นที่หน้าเน้นที่หน้าเลย
นี่ครับเลื่อนที่คอมครับไปเรื่อยครับ
แล้วโอเมนล่ะ
หากล้องนะครับ มันจะมีรูป control ของกล้องอยู่นะครับ นี่ครับ
เฮ้ยไปซ่องกันไหม
H C นี่ครับ
หมดกล้อง
ครับนี่ครับ
ไปซ่องกัน
กดเข้าไปครับ
มันก็จะถ่ายรูป นี
นี่ครับ
่เฮ้ยกล้องโคตรสวย
ครับนี่ครับ โอเคครับ แล้วก็มากดถ่ายรูปก็กดนี้ได้เลยนะครับหรือถ้าวิดีโอให้เรากดค้างนะครับเอ้ยกดวิดีโอให้เรากดตรงนี้นะครับ
ใช่คือด่านแจ็คแล้ว
นี่ครับวิดีโอนี่ครับ แล้วก็จะมาสอน
ด่านแจ็คมันเป็นด่านแบบที่แบบบอกว่าต้องแบบ
สอน สอนให้ทุกคนกดติดตามนะครับ
เนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย
ก่อนแรกเข้าไปในยูเข้าไปใน Google ก่อนนะครับ
แต่ผมแตก
ใส่ Gmail ของมึงไปต้องเครื่องนี้ต้องเครื่องนี้
YouTube
ใส่ใส่ Gmail กู
แล้วก็เข้าเข้า YouTube
บ้านบ้านบ้านใส่
มึงคิดคอนเทนต์นั่นแหละคิดคอนเทนต์นั่นแหละ
ชื่อช่องชื่อเจ๋งว่าอะไรชื่อช่องเจ๋งอะ
เออ เจ๋งพาเที่ยว และเขียนชื่อจริงกูไปนี่
เจ๋งไหมเนี่ยเจ๋ง
แป๊บนึงครับรอก่อนนะครับ
แป๊บแป๊บแป๊บ
เดี๋ยวจะแนะนำให้ทุกคนกดติดตามนะครับ ไอ้โจเลย
เต่าเต่าเต่า
เออ
เฮ้ยนี่ครับ แล้วก็กด search เลยครับ
อันบน
นี่นะครับ คนนี้เลยครับวิธีการติดตามนะครับ เห็นปุ่ม
ต้องใส่ Gmail ด้วย
สิบปุ่ม subscribe นะครับกดเข้าไปเลยครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ใส่อีเมลนะครับ
แล้วเครื่องนี้เครื่องนี้
นี่เจ๋ง
นี่
อย่างเช่น ถ้าเรากำลังจะอันนี้ไง
นี่ครับวิธีวิธีกด
ถ้าเรา
subscribe นะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ
เอ๊ะจะไหนคิวอ่ะ
เชฟนี่ครับ แต่ว่าเพื่อเป็นการที่ดีนะครับให้ทุกคนกดไว้นะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารอื่นๆนะครับ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ยอดวิวของพวกเราก็มีแค่ 13 นะครับ 14 ครับสูงสุดยอดวิวของผมครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ นี่ก็แฟน เอ้ย น้องอินเตอร์นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ ขอให้ทุกคนฝากติดตามด้วยนะครับ
ปิดเลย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 
นี่นี่วันเจ้าคอนเทนต์คอนเทนต์
เป็นไงมึงเข้าดูเมื่อกี้แบบนี้เขาเจ๋งอ่ะดูดิ
คอนเทนต์นะ อย่างเช่นอันนี้ครับเราจะแบบเราจะสอนแบบว่าถ้าเพื่อนมาแกล้งเรากดอย่างเช่นครับดูถ้าเรากดอันนี้
กูเข้าไปเกมไว้
ต้องออกเดี๋ยวมันสโลว์
ถ้าเพื่อนเรากดอันนี้ครับ กดอันนี้ มันก็จะเด้งออกใช่ไหมครับ แต่ว่า
ไอ้เหี้ยสิมึงเกมเนี่ย
ร่างสามารถรักโตได้แล้ว
แต่เรามีทางแก้ครับเมื่อเราจะมีของนะครับ Ctrl H ครับนี่ครับ กด Ctrl H ครับ Ctrl H แล้วเราก็กดไปที่นี้ครับ แล้วก็จะสามารถดูได้
เออมีคำมีอะไรจะคำคมอะไรจะบอกไหม
ฝากติดตามกด
บอกเกี่ยว
อันนี้ไอโฟนอะไร
subscribe กดไลค์ให้ช่องสองช่องนี้ด้วยนะครับ
อันนี้อ่ะ ผมมันก็ใหญ่ไง
ครับ
เออแล้วก็
ไอ้เราเข้าสี่ไอ้
ถ้าอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ
สี่ตัวมันอีกอะ
สวัสดีครับ
ง่าย
ชอบก็แชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
ไปซื้อได้ปะ